รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมแดเนียลเฟรเซอร์ครับ
สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส
โอเคนะครับ วันนี้แดเนียลเดินทางมาที่เมืองภูเก็ตนะครับ สมัยก่อนที่นี่จะเป็นดินแดนแห่งเศรษฐี เมืองแร่ดีบุกนะครับ เพราะว่าที่นี่มีแร่ดีบุกมากที่สุดในประเทศไทย ปัจจุบันนี้มีการอนุรักษ์รักษาความสวยงามของตึกเก่าตึกแบบยุโรปเยอะแยะมากมายด้วยนะครับ ผมมีไกด์ส่วนตัวของผมเป็นเจ้าบ้านนี่คือท่านนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตคุณสมใจ ขอบคุณมากด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณสมใจที่มาพาแดเนียลไปเที่ยวที่ภูเก็ตด้วย
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ เรามาอยู่ในพื้นที่ก็ต้องบอกว่าเราเห็นร่องรอยนะคะ คุณแดเนียลบอกว่าเราไปเคยเป็นดินแดนที่เรามีชื่อเสียงในดีบุกแต่ตรงนี้เป็นร่องรอยของความเจริญทางเศรษฐกิจมากกว่าร้อยปีค่ะ
อืม ครับ อืม
สิ่งที่เราเห็นได้จากร่องรอยก็คืออะไร สถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสอะค่ะ
ที่สวยงามมาก
ที่สวยงาม
ตึกแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คนที่อยู่นี้บางครอบครัวเป็น generation ที่ห้าค่ะ
อืม
การที่เราจะอนุรักษ์อาคารนี้มันต้องมีองค์ความรู้ค่ะ เทศบาลเองได้ทำงานร่วมกับ จี ที แซด ทำงานกับกรมศิลป์ ซึ่งเราก็จะมาเก็บข้อมูลรายละเอียดในลักษณะของอาคารค่ะ ซึ่งตรงนี้เราเก็บไว้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลังคาเรือนดีนะคะ
สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดกับบ้านหลังนี้ทราบไหมครับว่าคุณสมใจคืออะไร
<laughs> เอ่อค่ะ ค่ะ
สีมันสีเข้าๆกับกางเกงแดเนียล้
โอ ค่ะ
ผมใส่ผมเลือกชุดนี้วันนี้ผมอยากให้เข้ากับบรรยากาศของบ้านเก่าที่สวยงามจริงๆนะครับ
เข้ากับเอ่อค่ะ นะคะค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านในอดีต
ภาพที่เราเห็นด้านหลังนี้เป็นแบบกราฟฟิตี้เป็นภาพอะไรครับ
อ่าค่ะ นี่คือขนมเต่าคนภูเก็ตเขาเรียกอังกูค่ะ
อืม
เป็นขนมที่เป็นมงคล นกพิราบอะค่ะ
อันนี้
สื่อขนมออกมาทางศิลปะ สี่เหลี่ยมนี้ค่ะ เป็นขนมพริกภูเก็ต และสีเขียวนี่เหมือนใบตองอะค่ะ
ใช่ไหมครับ
เส้นที่ลงมาเหมือนไม้ เป็นไม้กลัดเวลา
ที่เป็นปีก
ทำขนมอะค่ะ ต้องขอขอบคุณในเรื่องของเว็บภูเก็ตอะค่ะ
ไหมสวย
ที่
อืม
ได้ช่วยเติมเต็มให้เมืองมันมีชีวิตชีวา นะคะ
ดูภาพนี้นะครับตึกเก่าตึกที่มีความสวยงามความงดงามแบบนี้ไม่มีเสาไฟฟ้าที่บังตาหรือลอกตาไม่มีอะไรที่จะทำให้มันแบบวุ่นวาย
ค่ะ เมื่อก่อนมันก็เหมือนเมืองทั่วๆไปที่จะมีสายไฟรกจะมีเสาไฟเยอะแยะค่ะ
อืม
แต่ตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะการไฟฟ้าภูมิภาคก็นำโครงการดีๆในเรื่องของการนำสายไฟลงดินนะคะมันก็เลยทำให้เมืองมันสวยงามขึ้นนะเรื่องที่สองก็คือการเปลี่ยนหลอดไฟ
ดี
แอล อี ดีซึ่งตรงนี้จะทำให้เราเกิดการประหยัดในเรื่องการใช้ใช้ไฟฟ้าค่ะ
อืม ใช่
ในเขตโอทาวเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตสามารถที่จะเล่าเรื่องราวของเราได้คนในภูเก็ตก็มีความภาคภูมิใจที่ได้เห็นถึงการพัฒนาไปตามลำดับการที่ในโอทาวเป็นแบบนี้ได้นะคะ
อืม
ดิฉันเองต้องขอบคุณคนที่อยู่ในธนาคารในการที่ดูแลอาคารบ้านเรือนขอบคุณการไฟฟ้าภูมิภาคและก็เครือข่ายที่เป็นจุดเริ่มต้นในการที่ปรับเมืองที่มันมันหลับเศรษฐกิจไม่ดีกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
โอเคนะครับตอนนี้แดเนียลยังเดินเที่ยวเล่นอยู่ที่ย่านเก่าเมืองภูเก็ตนะครับอันนี้คือถนนเทพกษัตรีชื่อถนนมาจากวีรสตรีในสมัยก่อนของเมืองภูเก็ตนะครับแล้วนี่เป็นอีกถนนหนึ่งที่มีตึกเก่าโบราณที่มีสถาปัตยกรรมสวยนะครับจะเป็นอีกถนนหนึ่งที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเอาสายไฟลงในดินนะครับแล้วคนภูเก็ตก็บอกกับแดเนียลว่าถ้าอยากลองชิมอาหารท้องถิ่นอาหารภูเก็ตภูเก็ตจริงๆก็ต้องมาที่ร้านวันจันทร์นะครับ แต่เสียดาย วันที่แดเนียลมาถ่ายรายการจะเป็นวันพุธ ไม่รู้ว่าจะเปิดหรือเปล่า ไม่หรอกเอามาเถอะเขาบอกว่าจะเป็นอาหารภูเก็ตภูเก็ตที่ห้ามพลาดถ้ามาเที่ยวที่นี่ก็เดี๋ยวยังเป็นคนที่ชอบกินอาหารพื้นบ้านพื้นบ้านอยู่แล้ว ร้านวันจันทร์ Monday Restaurant ฮัลโหลเดินเข้าไปที่ร้านแล้วนะครับแล้วก็บรรยากาศสวยงามมากแล้วมีคนบอกว่าเจ้าของเป็นคนสวยซึ่งตกลงน่าจะเป็นคนนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอขอโทษชื่ออะไรครับ
ปรางค่ะ
ปรางทำไมถึงชื่อร้านคือวันจันทร์
วันจันทร์ก็คือเอ่อเป็นแบบเหมือนปางตัวปางเกิดวันจันทร์ด้วย แล้วก็อยากสื่อถึงพระจันทร์ด้วย เพราะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเราเขียน โอ เอ็น อี วันแล้วก็จันทร์เหมือนแบบสื่อถึงพระจันทร์ที่อยู่บนท้องฟ้า
อ๋อ เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันแล้วคุณปรางเป็นคนที่ตกแต่งหรือเปล่าครับ
ใช่ตกแต่งเองหมดเลยค่ะ ของทุกชิ้นนี่คือปางเลือกซื้อเอง แล้วก็สะสม
อืม
ซึ่งของส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้แบบของที่อยู่ในภูเก็ตก็ใช้งานได้
ผมเห็นว่ามีนาฬิกาเยอะมากเลย
โดยส่วนตัวเชื่อว่านาฬิกาเนี่ยบ่งบอกถึงยุคสมัยอะค่ะ
อืม
แต่ละตัวก็จะมีเสน่ห์ในแบบของตัวมัน
เราเป็นคนที่แบบตื่นสายใช่ไหมครับเราก็ต้องมีนาฬิกาที่แบบ
ด้วย <laughs> รู้ได้ไง
<laughs> ใช่ไหมใช่ก็ต้องมีนาฬิกาทุกมุมเลยก็เอ้ากี่โมงกี่โมงก็ต้องนี่ที่นี่มีอาหารอร่อยอร่อยแล้วจะเป็นอาหารแบบไหนครับ
ที่นี่ก็จะเป็นเน้นอาหารพื้นเมืองของภูเก็ตค่ะ
ผมขอลอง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 กินหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วว่าเราจะรับประทานอาหารท้องถิ่นอาหารภูเก็ตนะครับ แล้วมีเมนู เยอะแยะเลย อันนี้คืออะไรครับคุณปราง
น้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ
อันนี้คงเผ็ดมากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ต้องลองชิมดูค่ะ
อ่าลองชิมดู ลองชิมก็อร่อยก็รสชาติกุ้งกุ้งรสชาติกุ้งออกมามันไม่แรงนะครับ
ใช่
เดี๋ยวลองเผ็ดมัน โอ้ก็เริ่มเผ็ดแล้ว
มันก็จะมีกะปิด้วยนะคะ
ผม
มันมีน้ำพริกเนี่ยเราก็เป็นน้ำพริกใส่กะปิด้วย หอมๆไหม
มีกะปิเอ้าทำไมไม่บอกก่อนมีกะปิ
กะปิกะปิ
แต่พูดจริงๆอันนี้โอเคนะอร่อยอันนี้เป็นอะไร
อือหือ เป็นห่อหมกเนื้อปูนะคะมันเผ็ดไหม
ว้าว ชอบมาก
จริงๆเขาทานกับข้าวร้อนๆค่ะ ข้าวสวย
hot rice ข้าวสวยกินข้าวร้อนกับคนสวยเขาเรียกว่าข้าวสวยคนไทยพูดแบบนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นอะไรครับ
ใบเหลียงผัดไข่ใส่กุ้งเสียบ
อันนี้คือ
กุ้งคุณย่าเนี่ยเป็นเมนูที่แบบมีเฉพาะที่ร้าน
นี่คือมันดูเหมือนหมูแดดเดียวหรือเป็นหมูอะไร
เป็นคอหมูย่างคั่วพริกเกลือค่ะ
เมนูนี้
เป็นเมนูแกงปูใบชะพู อันนี้คือหมูฮ้อง เห็นอย่างเงี้ยนะคะ บางคนคิดว่าเราจะไปต้ม แต่ไม่ใช่เราผัด
ครับ
ผัดไปเรื่อยแต่เนื้อหมูเนี่ยเป็นเนื้อหมูเนื้อหมูสดๆอ่ะคลุกกับเครื่องแกงสูตรของทางร้าน ผัดไปเรื่อยจนน้ำมันหมูอ่ะออกมาค่ะ แล้วก็จนสุก
เมื่อไรจะกินผมกินได้ไหมผม
ทานได้เลย
เรื่องน่าสนใจมากแต่ผมอยากกินก็สงสารหมูก็ใช้เวลาสามชั่วโมงที่จับแล้วก็ทำอะไรก็อ่ะ
โอเค
โอ้ สำหรับแดเนียลจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเพราะว่าผมอยู่กรุงเทพไม่ค่อยมีโอกาสที่ลองกินอาหารภูเก็ตภูเก็ตคุณมะปรางก็เป็นเด็กรุ่นใหม่แต่ทำอาหารแบบท้องถิ่นของภูเก็ตที่ผสมผสานกับคนรุ่นใหม่ที่ลงตัวเป็นอย่างมากจริงๆและคำถามที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนสงสัยตั้งที่เราเดินเข้ามาที่ร้านคือ
ค่ะ
คุณมีแฟนยังครับคุณมีแฟนยังครับคุณมีแฟนยังครับ เขาอยากรู้แต่กล้องแต่กล้องแต่กล้องอยากรู้
เกี่ยวกับร้านมากเลย
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ภูเก็ตออคิดรีสอร์ทแอนด์สปา
ตอนนี้แดเนียลเดินอยู่ที่ถนนเยาวราชอีกครั้งนะครับ แต่ไม่ใช่เยาวราชกรุงเทพนะครับ อันนี้เยาวราชที่ภูเก็ต ซึ่งแดเนียลมาที่นี่นะครับที่ซอย ศูนย์อุทิศ เพราะว่ามีคนบอกว่าที่นี่มีขนมพื้นเมือง ขนมนี้ชื่อว่า ป้านโป่งป้าโป่งอาโป่งอับอาปงอาปิงอาปังอาบง มันมันชื่อแปลกมากไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรอาปงอะไรอะไรสักอย่างเลยนะแต่น่าจะเป็นร้านนี้นะครับที่อยู่ใกล้ๆปากซอยแปลกมากสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้มาซื้อขนมเหรอครับ อ่ะอันนี้คือขนม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ผมแดเนียลเฟรเซอร์ครับอาปงชื่อชื่อขนมเหรอครับ
ค่ะ
อ่าขอโทษนะครับ แล้วคุณชื่ออะไรครับ
เปิ้ล
เปิ้ล
ค่ะ
คุณเปิ้ลทำขนมอาปง อันนี้คือขนมเหรอครับ มีคนบอกว่าที่นี่เป็นขนมแบบพื้นเมืองของภูเก็ตใช่ไหมครับ
เนี่ยค่ะ ใช่ มันมาจากปีนังขนมนี้
อาปง มาจากมาเลเซีย
ใช่
ขายที่นี่มานานยังครับพี่
ถ้ารวมแม่ด้วยก็ประมาณเกือบสี่สิบปีอะค่ะ
แล้วขั้นตอนในการทำก็ต้องทำอะไรบ้างครับ
ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เช็ดด้วยไข่
นะครับ
มันจะมีแป้งกะทิน้ำตาลไข่ผสมกันค่ะ เทลงไป แล้วก็เอาตั้ง
โอ้
แล้วก็ปิดฝารอจนสุก แล้วก็พลิกด้านให้แป้งมันสุก แล้วก็
ไปถึง
ต้องม้วนให้เร็ว เพราะว่ามันจะแข็งตัวเร็ว
แล้วผมขอลองชิมได้ไหมครับ
ไม่ไม่ต้องแลกค่ะ
ว้าว อืม อร่อย ไม่มีไส้ซึ่งกินได้ง่ายมากเลยอ่ะ อืม อืม
ใช่อันนี้ไหว้นี่
โอ้อะไรไม่กิน อันนี้ว่ายใช่ขอโทษ
ไหว้นี่ ไหว้อังโลค่ะ
ผมขอลอง ลอง ลอง ลองมวนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ เดี๋ยวม้วนให้ดูทีนึงหนึ่ง
ขอลองดู สาธิต
สอง สาม
อันนั้นเร็วมากครับพี่แอปเปิลเร็วมากเลย เดี๋ยวขอลองอีก
เดี๋ยวนะ
ครั้งลองดูอีกครั้งหนึ่ง ครับหนึ่งสอง
อืม
ผมก็ต้องดูเทปอีกครั้งแล้วก็ดูแบบ slow motion ว่าเขาทำกันยังไง
เอาเลยไหมคะ
พร้อมนะครับ
เอา
ซึ่ง
เอาเลย
เอาเลย
เอาด้านขาวเข้า จะได้สวย
ครับ เอาแบบนี้ อ้าวร้อน yikes โอ้ โอ้อ่ะยาว
ร้อนหัวแล้วว่ามันร้อน
โอ้ไอ้โอ้โอ้อ่ะโอ้อย่า คอคอ
มันร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะโอ้ว้าว
เนี่ยเห็นไหมพอม้วนช้าแล้วมันจะแตกแบบนี้
โอ้ ใช่ ห้าโห ครั้งนี้ผมจะทำอีกครั้งหนึ่ง สอง หกหนึ่งโอ้ Jesus สามสามหกไอ้ไอ้ไอ้จ้า ฮ่าฮ่า ครับ
แตกเลยคราวนี้จบ
จบครับพี่ ผมรู้สึกว่าผมหยุดทำงานดีกว่าเพราะว่าถ้าผมช่วยพี่ต่อจะไม่มีอะไรขายแล้วคนที่จองคนคนที่รอคิวจะผิดหวังมากเพราะอันนี้ ผลงานของแดเนียลหรือเปล่า แล้วต่อไปมีอีกร้านหนึ่งที่มีขนมที่นี่ด้วยนะครับที่มีชื่อแปลกๆนะครับ ไอโอไอเหยาไอ โอ้โห แล้วคนไทยเรียกโอ้โห คนไทยเรียกว่าอะไรนะครับเอาเอวเอลโห ชื่อดีนะชื่อดี โอ แอล ที่นี่ โอ แอล มันมันคืออะไรครับ
ค่ะโอ้ยอันนี้คือขนมหวานเป็นวุ้นอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ผมขอดูนะเฮ้ย
จ้ะ
ทำมาจากไหนครับ
ทำด้วยเม็ดพืชชนิดหนึ่งนะอย่างเงี้ยค่ะจ้ะ
ชนิดหนึ่ง โอ้ อันนี้เป็นพืชชนิดหนึ่งเหรอครับมันคล้ายๆกับงาหรือ
ใช่ค่ะมันเป็นเม็ดของพืชค่ะจ้ะ
กลิ่นเหมือนพลาสติก อ๋อเพราะว่าอันนี้มันอยู่ในถุงพลาสติกใช่ไหมครับ
จ้ะ
เป็นของจีนหรือเป็นคนของของไทยครับ
ใช่จ้ะใช่จ้ะมันมันมาจากรับมาจากจีนอีกทีนึงค่ะ
จีน อ๋อแสดงว่าเป็นของหวานของคนจีนที่อ๋ออ๋อมีคนมาซื้อเชิญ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 ครับ
จีนมารับเลยค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ดูโทรทัศน์อยู่
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับป้าครับมามากินบ่อยไหมครับ โอ แอล
จ้ะบ่อยจ้ะบ่อยจ้ะ
บ่อยเหรอครับแล้วรสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อย
แต่ใช่แล้วก็รักษาความปลอดภัยดีๆนะครับใส่หมวกกันน็อกไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์เขาเดินบนถนนอย่างเดียวนะครับคนภูเก็ตรักษาความปลอดภัยที่เท่มากเลยใช่
จ้าขอบคุณค่ะ
โอเคครับโชคดีครับครับผมผมขอลองชิมได้ได้ไหมครับ
อ๋อได้จ้ะได้จ้ะ
โอ แอล
เดี๋ยวลองดูสักถ้วยนะคะ
โอ แอล โอ้แล้วก็มี
ถั่วแดงค่ะเม็ดถั่วแดง
เปิดแดงแล้วมีถั่วแดง
เฉาก๊วยค่ะ
เฉาก๊วยอ้าวมีเฉาก๊วยด้วยมีเฉาก๊วยด้วย
ค่ะเฉาก๊วยด้วย
แล้วก็ใส่อะไรบ้างใส่เมื่อกี้ใส่โอแโอแอล
อ่าโอเอ๋วเสร็จแล้วนะค่ะอันนี้ใส่น้ำเชื่อมแล้วค่ะค่ะ
ใส่ลงไป น้ำเชื่อมโอ้แล้วก็มีน้ำแดง
กินน้ำหวาน จ้ะ
โอ้นี่ก็หวานมากจริงๆอันนี้หวานหวาน
เย็น
อืม อืม อืมอืมอืม ฝรั่งเรียกว่า brain brain freeze สมอง เย็น ก็หวานอร่อยชามละเท่าไหร่ครับ
สิบห้าบาทจ้ะ
สิบห้าบาทถูกมากด้วย
เอาไม่เป็นไรค่ะเลี้ยงคุณเดนเนียลแล้วกันนะคะไม่เป็นไรจ้า
จริงเหรอครับ ถูกก็สิ่งที่ดี ดีกว่านั้นก็คือสิ่งที่ฟรี อาหารอีกอย่างหนึ่งที่ ผมไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันเหมือนกันนั่นคือ จี้แปง น่าจะเป็นขนมแบบจีนแบบขนมโบราณ
ไม่ใช่ค่ะ อีเป๋งค่ะ
ยี่แปง
อาอีอาอี
อาอีอาอีอาอีอ๋ออันนี้อีอี
จ้า อ่าคนจีนเรียกอาอีค่ะ
อาอีแปงอีแปงเป็นชื่ออาหารเหรอครับ
จ้า ชื่อชื่อของอาอีค่ะ
อ๋อชื่อชื่ออาม่า
จ้า ใช่ชื่ออาม่า
อาม่าคนนี้ชื่ออีแปง
อ่าใช่
โอ้ที่ที่นี่ขายอะไรครับ
ขายบีหุ่นค่ะ
มีหุ้น
เป็นอาหารฮกเกี้ยนค่ะ ทานกับน้ำซุปค่ะ
เป็นเมนูอาหารของคนฮกเกี้ยนที่มาที่ภูเก็ตด้วยใช่ไหมครับ
ใช่อาหารฮกเกี้ยนค่ะ
ที่ชื่อว่ามีหุ้นผมก็ต้องลองลองชิมได้ไหมครับผมขอ
จ้า นี่อาม่าให้คุณทาน
เส้นก๋วยเตี๋ยวนี้คือเส้นหมี่ใช่ไหมครับ
อ่าเนี่ยน้ำซุปต้มกับอ้อยนะคะคุณลองชิมดูหวานกัดดูที่ อ่าหวาน
อ๋อกินยากมาก
ไม่กินน้ำมันอย่ากินเปลือกเข้าไป
คนไทยคนไทยกินแบบนี้เหรอ
อ่า กินน้ำกับดูดน้ำดูดน้ำดูดน้ำมันอ่า
โอ้ โอ้นะอร่อยใช่ผมอยากลองชิมอันนี้นะครับ
จ้า
ที่เมนูนี้เขาเรียกว่า มีหุ้น โอ้อร่อยมาก ซุปที่ก็ต้องใส่กระดูกหมูแล้วก็
ใช่ อ่าก็อย่างนั้นน่ะ
โอ้อันนี้อร่อยเขาทำมีหุ่นอร่อยอร่อย
มีหุ้นค่ะ ทำทุกวันเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
เจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
ใช่
อยากให้อาม่าทำงานตลอดไปเพราะว่าอันนี้เป็นเสน่ห์ของภูเก็ต
อ๋อ ถ้าตายแล้วก็ต้องหยุด ตายแล้วต้องหยุด
ไม่ต้องตาย
ไม่ได้ตายไม่ได้ห้ามไม่ได้ยมพบาล
<laughs>
ถ้ายมพบาลจะเอาก็ห้ามไม่ได้
ชามละเท่าไหร่ครับผมไม่ต้องจำจ่ายก่อน
ให้กิน ชุดเล็กก็สี่สิบบาท
ชุดเล็กก็สี่สิบบาท
ไม่ต้องให้ตังค์ no no
No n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 o I I want you to I want you to take it.
ไม่เป็นไรเลี้ยงคุณ
สงสัยว่าทุกคนในซอยนี้คงรวยมากเลยครับสามที่เขาไม่รับเงิน ไม่รับเงิน
สนับสนุนโดย เข้าพรรษานี้พักดื่มพักตับจากสสส อพท
ตอนนี้แดเนียลเดินทางมาที่โรงแรมภูเก็ตออคิดรีสอร์ทแอนด์สปานะครับซึ่งจะเป็นที่พักของแดเนียลในทริปนี้นะครับและโรงแรมนี้นะครับจะเป็นแบบ Family Style Family Type และเขาแบ่งห้องพักออกเป็น สาม แบบนะครับห้องแบบแรกนะครับจะเป็นห้องแบบ Deluxe ที่เหมาะสำหรับผู้คนทั่วๆไปนะครับห้องแบบที่สองนะครับจะเป็นแบบ Family Room ที่มีที่นอนเตียงใหญ่สองเตียงนะครับที่เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับแล้วก็แบบสุดท้ายนะครับจะเป็นห้อง Pool Access นะครับที่เหมาะสำหรับคนที่อยากว่ายน้ำเพราะว่าเดินออกจากห้องแล้วก็ถึงสระว่ายน้ำได้เลยและในคืนนี้นะครับห้อง Pool Access จะเป็นห้องพักของ Daniel ด้วยห้อง Daniel สบายมากนะครับเหมือนแบบบ้านเก่าบ้านที่เราเห็นที่ ภูเก็ตทาวน์ที่ย่านเก่านะครับนี่คงเป็นห้องน้ำใช่ไหมครับที่ดูแบบสวยงามมากเลย Oh my god Oh my god อันนี้คือใคร อ๋ออันนี้เป็นทีมงานเราขอโทษครับทิวเอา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 ออกมาเอาออกมาดีกว่า ตกลง อันนั้นคือห้องน้ำนะครับ <laughs> ที่สะดวกสบายกับมีที่อาบน้ำอะไรกันที่สบายมากครับแต่ที่สำคัญสำหรับผมอ่ะเปิดไว้ดีดีกว่าลองดูก่อนครับว่าที่นอนเป็นยังไงแล้วก็อันนี้โอ้อันนี้โอเคสบายสบายมากเลย โอ้สบายมากเลย เมื่อเนี่ย ครับเดินเช้านะครับอรุณสวัสดิ์ครับชาวไทยทุกคน ซึ่งห้องน้ำดี ที่นอนกันดีนะครับแต่ไฮไลท์ ไฮไลท์ไม่ใช่แค่นี้นะครับไฮไลท์ของ Pool Access Room ก็คือก็มี access กับ แม่น้ำเจ้าพระยาของเรานะครับ อันนี้คือแม่น้ำที่ภูเก็ต ไม่ใช่ พูดจริงๆนะ นี่เป็น swimming pool อันนี้เป็นสระว่ายน้ำแต่อันนี้ไม่ใช่ไฮไลท์แค่นี้นะครับ ดูสิครับ ที่โรงแรมนี้นะครับ ใช่เลย มี alien monster มาจาก <laughs> มาจาก Mars เขามีสไลเดอร์นะครับ สไลเดอร์นี้เขาเรียกว่า Giant Slider เป็นสไลเดอร์ของโรงแรมเรานะครับ ที่ภูเก็ตออคิดรีสอร์ทผมจะไปเล่นสไลเดอร์กันเถอะถ้าเด็กเด็กเด็กเล็กนะครับปุ๊บเขาหายไปไหนนะพร้อมเลย ไปนะ โอเคนะครับ มีอีกหนึ่งสถานที่ที่ภูเก็ตที่มีความสำคัญมาก และเพื่อนคนไทยก็บอกกับผมว่าห้ามพลาดแดเนียลวัดแห่งนี้นะครับ วัดชัยธารารามนะครับ หรือคนทั่วๆไปจะเรียกว่า วัดฉลอง ตอนนี้ผมยืนพูดคุยอยู่กับ
ลุง
ลุงซิว
อ่าครับ
ลุงซิน
ครับ
ลุงซิว
ลุงซิว
ลุงซิว ส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่จะกราบไหว้หลวงพ่อแชมป์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับหลวงพ่อเช่มวัดฉลองแห่งนี้แหละคือว่าหลวงพ่อเช่มท่านเป็นหมอสมุนไพรพอใครเกิดเจ็บป่วยไข้ขึ้นมาก็จะลงมาหาหลวงพ่อเช่มหลวงพ่อเช่มรักษาส่วนใหญ่ก็โรคนั้นต่างๆมันก็หายไป
ครับ ทำไมถึงมีชาวต่างชาติเยอะที่มาที่นี่
ครับคนมาเลเซียส่วนใหญ่ในเมืองนะเป็นสัญชาติจีนแล้วก็รู้จักหลวงพ่อเช่มถ้ามีโอกาสมาภูเก็ตจะมาจุดประทัดให้หลวงพ่อเช่มบ้างจะมาปิดทองให้หลวงพ่อเช่มบ้าง
คือยังนับถือ อืม โอเคนะครับ ในวัดแห่งนี้ก็มีความเชื่ออันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่เขาเรียกว่าไม่ป่วย ถ้าเราจะขออะไรเราต้องรับมือไหว้ เราจะขอพรอะไรนะครับ ก็ต้องมีหงายหนึ่งขวามหนึ่ง แล้วสิ่งที่ขอจะได้เลยแน่นอนครับ แล้วก็ปล่อยไว้ ตกลงได้ มีอันหนึ่งขวามอันหนึ่งง่าย แล้วก็คุณลุงพาผมไปอีกที่หนึ่งนะครับที่นี่อยู่เราอยู่ตรงไหนครับ
ไอ้ที่นี่อยู่ก็อยู่บริเวณภายในวัดชัยธารามหรือวัดฉลองแห่งนี้เป็นสถานที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งเหมือนกัน
อืม
คือเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุคือกระดูกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามีแห่งเดียวในขวางทะเลอันดามัน
แล้วผมอยู่ที่อยู่ที่วัดแห่งนี้ไม่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยครับแต่ผมเห็นนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยและวัดยังดูสวยงาม
ทางวัดจะมีกรรมการที่จะคอยบูรณะคอยจะดูแลรักษาความสะอาดแล้วก็ไฟเหมือนกันเนี่ยถ้าไฟนี้หลอดเสียอะไรเราก็บอกไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาก็จะเปลี่ยนให้อีกอย่างหนึ่งมันสำคัญทางศาสนานะเราจะเปิดไฟสว่างไสวทั้งด้านในและด้านนอกเลยเราก็ได้ความเอื้อเฟื้อจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาติดหลอดต่างๆทั้งภายในและภายนอกรอบๆวัดเนี่ยจะมีอะไรเขาบอกอาจจะมีร้านอาหารเยอะแยะเพราะกลางคืนเนี่ยเห็นไฟฟ้าเนี่ยสว่างไสวเนี่ยทานอาหารด้วยนั่งคุยเรื่องธุรกิจด้วยเห็นบรรยากาศมันจะเออสวย
ครับ ไม่รู้อ่า ครับ ครับ คนที่มองเห็น คุณลุงก็ภูมิใจมากในวัดที่เป็นวัดของบ้านคุณ
เดี๋ยวนี้นี่แหละนี่นี่นี่แหละนั่นน่ะที่นั้นแหละนี่เป็นเป็นพระบรมสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประจำวัดชัยธารามวัดฉลองแห่งนี้
ครับ นี่แหละครับ เป็นพระธาตุ
ครับ
สวยงามมากเลย ภูเก็ตถือว่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองหนึ่งที่มีการผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตึกเก่าบ้านโบราณที่ผสมผสานกับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของขนมโบราณที่ได้รับอิทธิพลจากเมืองจีนหรือเมืองมาเลเซียในสมัยก่อนนะครับรวมไปถึงวัฒนธรรมอีกหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้เมืองภูเก็ตมีเสน่ห์และเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ผมชอบมากนะครับและในทริปนี้ก็ต้องขอขอบคุณสายการบิน Bangkok Airways นะครับแล้วสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับชาวไทยทุกคน เดี๋ยวผมจะกินต่อ
สุขภาพแข็งแรงนะ
ขอบเดี๋ยวจะพยายาม
ให้มีเมียเป็นผู้หญิงนะ
ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงจะเป็นใคร You speak English a little bit.
A little a little
How how did you learn English?
เรียนเองพูดเอง No high school.
No <laughs> คำถามสุดท้ายที่ผม ไอ ทำไมไม่ได้กัดไม่ได้มาจับเด็กเด็กแว้นที่ที่ขับมอเตอร์ไซค์